สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายนาวสายฮาอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ยายนาวจะพาเพื่อนๆมา ปรุงดินปลูกชวนชมของยายนาว ต้นโตแล้วนะคะ จากกระถางนะคะ กระถางเล็กๆนะคะ เราจะเปลี่ยนนะคะ เราจะเปลี่ยนแต่ว่า การที่เราจะเปลี่ยนต้นชวนชม เปลี่ยนดินให้กับชวนชม แยกกระถางให้กับชวนชม เราก็ต้องเตรียมนะคะ อันดับต้นๆก็คือกระถางนะคะ กระถางที่ให้พอเหมาะ กับต้นชวนชมที่เล็กๆที่เราเลี้ยงมาสักพักหนึ่งนะคะ กับการตัดยอดแต่งกิ่งนะคะ กับการเสียบยอดต่อยอดเขาโตพอที่จะเปลี่ยนกระถางให้แล้วเขาพร้อมที่จะ แทงช่อดอกออกมาให้เราได้ชื่นชมแล้วนะคะ เพื่อนๆ ทีนี้ยายนาวก็เลยจะมาเปลี่ยนดินให้กับต้นชวนชมต้นนี้นะคะ เพื่อนๆ กับการที่ยายนาวจะปรุงดินนะคะ ทุกคนดินที่ยายนาวจะปรุงนะคะ ก็ มีเช่นนี้ค่ะ นี่นะคะ มีเตรียมดินนะคะ นี่คือดินที่ยายนาวซื้อมาจากท้องตลาดจะเป็นดินจะเป็นดินใบก้ามปูนะคะ แต่ทีนี้ ดินที่ซื้อมาจากท้องตลาดยายมะนาวจะมาเติมนะคะ จะมาเติม นี่ค่ะ ดินใบก้ามปูนะคะ แต่ทีนี้ ยายนาวจะมาเติม ใบก้ามปูลงไปอีกนะคะ เพื่อนๆยายมะนาวจะมาเติมนี่ค่ะ นี่ใบก้ามปูที่ยายมะนาวเก็บมาแล้วก็หมักไว้นะคะ แห้งสนิทแล้วนะคะ เพื่อนๆแล้วยายมะนาวก็จะมาเติม ค่ะ เติมใบก้ามปูลงไปอีกนะคะ เพื่อนๆเพื่อให้ดิน ของเราที่ปรุงมาที่จะปลูกต้นชวนชมเนี่ย นะคะ เพื่อนๆ เพิ่มให้ความระบายน้ำพูดง่ายๆความระบายน้ำให้กับ ต้นชวนชมของเราได้ดีนั่นเองนะคะ เพื่อนๆแล้วก็นี่คือ ฝุ่นนะคะ มูลของวัวนะคะ ที่แห้งแล้วนะคะ เพื่อนๆใส่ลงไปเลยค่ะ2 กำมือนะคะ ทุกคน เติมฝุ่นเติมปุ๋ยไปด้วยนะคะ เพื่อนๆนี่ก็คือ การปลูกต้น ชวนชมกับการปรุงดินด้วยนะคะ เพื่อนๆยายมะนาวจะใช้ มะพร้าวสับไปอีกนะคะ เพื่อจะ ช่วงนี้ คือเป็นอากาศ ลมแรง แล้วก็ อีกไม่กี่เดือนข้างหน้าก็จะเป็นอีกไม่กี่วันนะคะ ก็จะเข้าหน้าแล้งแล้งแบบที่ว่าหน้าแล้งเดือน4เดือน5เดือนเมษานะคะ มีนาเมษาเนี่ยจะเป็น ดินที่จะแห้งมากๆนะคะ เพื่อนๆถึงรดน้ำไปมันก็จะให้ความชุ่มชื้นไม่ได้ยายนาก็จะเติม กาบมะพร้าวสับไปด้วยนะคะ เพื่อนๆกับการปรุงดินนะคะ ง่ายๆนะคะ เทคนิคง่ายๆ วิธีง่ายๆ กับการปลูกต้นชวนชมนะคะ เพื่อนๆ เราอยากได้ พืชพันธุ์ที่สวยงามนะคะ เราก็ต้องเข้าใจในการปลูกและการดูแลนะคะ มาค่ะเพื่อนๆยายนาวจะใส่ดินลงไปเลยนะคะ เพื่อนๆนี่ค่ะ ดินที่ปรุงแล้วนะคะ ใบไม้จะเยอะนะคะ ยายนาวจะใส่นะคะ กาบมะพร้าวแล้วก็ นะคะยายนาวก็จะถอดออกมาจากถอดง่ายๆนะคะ ทุกคน กับการถอดกระถางนะคะ จะถอดง่ายๆนะคะ ทุกคนเพราะว่า มันเป็น รากก็จะไม่เยอะนะคะ เพื่อนๆรากก็จะไม่เยอะนะคะ เพราะว่ามันยังไม่ต้นแก่จัดนะคะ เพื่อนๆยายนาวก็ จะใส่ ดินที่เตรียมไว้นะคะ กบนะคะ การแยกกระถางเปลี่ยนกระถาง ง่ายๆนะคะ ทุกคน ใส่ใบก้ามปูลงไปเยอะเท่าไหร่ยิ่งมีประโยชน์กับต้นไม้นะคะ ทุกคนแล้วก็ ถ้ากระถางนี่เราก็ถอนขึ้นมานะคะ ดึงขึ้นมานะคะ ให้อยู่พอดีพอเหมาะนะคะ เพื่อนๆอยู่พอดีพอเหมาะนะคะ กับการปลูกเนาะ เพื่อนๆนี่คือการปลูกต้นชวนชมนะคะ เพื่อนๆยายมะนาวจะใช้ ขี้วัวกบข้างในอีกนะคะ ถ้าเรานี่ กดให้แน่นๆนะคะ ทุกคน บีบให้แน่นๆกดให้แน่นๆกับการเปลี่ยน นี่ค่ะเขากำลังจะติดดอกออกมานะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เขาจะติดตูมติดดอกออกมาแล้วนะคะเพื่อนๆ การเปลี่ยนกระถางแต่ละครั้งนะคะ เราก็ต้องกดนะคะ ให้แน่นๆนะคะ นี่คือเป็นการเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินนะคะ ให้กับต้นชวนชมของเรานะคะเพื่อนๆเนาะยายนาวก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะ ถามว่า ยายนาวทำไมสวนชวนชมของยายนาวเยอะจังยายนาวทำไมถึงทำเยอะจังความชอบ อันหนึ่งความชอบและการรักต้นไม้นะคะ กับคนที่จะปลูกต้นไม้ ดูแลต้นไม้ได้ อันหนึ่งก็คือความชอบมาอันดับหนึ่งนะคะ ความชอบแล้วก็การรักต้นไม้นะคะเพื่อนๆการเอาใจใส่ดูแล เพราะว่าต้นไม้ถ้าเราปลูกแล้วเราไม่เอาใจใส่ ไม่ให้การดูแลเขาเขาก็จะไม่ติดดอกออกดอกเขาก็จะไม่งามนะคะเพื่อนๆกับการที่เราปลูกแต่ละครั้งเราก็ให้ความดูแลการดูแลเขาอย่างดีนะคะเพื่อนๆถ้าเราดูแลเขาอย่างดีและก็ถูกวิธีเขาก็จะติดดอกออกดอกทำไมถามว่าทำไมช่วงนี้นะคะ เพื่อนๆยายนาวจะพาเดินดูนะคะถามว่าทำไมต้นชวนชมของยายนาวช่วงนี้ทำไมถึง ไม่ค่อยมีดอกเขาเป็นช่วงฤดูผลิใบนะคะเพื่อนๆช่วงนี้เป็นช่วงฤดูผลิใบแต่ตอนนี้กำลังเริ่มเห็นไหมคะทุกคน ติดตูมออกมาแล้วค่ะเขาผลิใบนะคะเพื่อนๆพอผลิใบปุ๊บนะคะชวนชมเขาจะสลัดใบทิ้งนะคะเพื่อนๆพอสลัดใบทิ้งแล้วเขาก็จะแตกตูมออกมานะคะ แตกช่อตูมแตกช่อดอกออกมา ให้เราได้ชื่นชมนั่นเองค่ะ ไม่ว่าต้นไม้ชนิดใดๆนะคะ เพื่อนๆถ้าเขาสลัดใบนะคะเขาสลัดใบ ใบเขาร่วงใบเขาหล่นในช่วงฤดูรอยต่อระหว่างช่วงหน้าหนาวแล้วก็ ช่วงฤดูฝนนะคะเพื่อนๆแต่ช่วงนี้จะเป็นอากาศร้อนแล้วก็หนาวนะคะปนๆกันไปนะคะใกล้แล้วค่ะใกล้จะสิ้นหน้าหนาวนะคะกุมภานี่ก็จะเข้าช่วงฤดูร้อนแล้วนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ต้นชวนชมของยายนาวก็ตูมนะคะสลัดใบแล้วก็ติดตูมเห็นไหมคะ นี่ ติดตูมออกมาแล้วค่ะเพื่อนๆนะคะติดตูมออกมานี่ค่ะ ตูมที่เขา เริ่มที่จะ บานนะคะในช่วงเดือนกุมภานี่คิดว่า ชวนชมของยายนาวนี่จะ ดอกแบบ อย่างเยอะเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหม ต้นเล็กต้นน้อยนะคะ ตอนนี้ก็คือเขาสลัดใบออกมานะคะใบสลัดใบทิ้งทั้งหมดนะคะเพื่อนๆเขาสลัดใบทิ้งทั้งหมดบางต้นก็ติดดอกออกมาแล้วค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะบางต้นก็ติดดอกติดตูมออกมาแล้วนะคะเพื่อนๆกับการที่เขา ผลิใบ ทำไมต้องผลิใบ ต้นชวนชมหรือว่าต้นไม้ต่างๆในช่วงฤดูแล้งนะคะเพื่อนๆหลังฝนแล้วนะคะเขาจะสลัดใบเขาจะทิ้งใบนะคะเพื่อนๆเนาะเขาก็ทิ้งใบพอเขาทิ้งใบเขาก็จะแทงใบใหม่ยอดใหม่ช่อใหม่ออกมาไม่ว่าต้นไม้ชนิดใดๆนะคะทุกคนลองสังเกตดูดีๆนะคะถ้าใบเขาหล่นใบเขาร่วงใบเขาผลิออกทั้งหมดก็อย่าไปตกใจนะคะเพื่อนๆเพราะว่าต้นไม้บางชนิดเขาก็จะใบร่วงใบหล่นออกทั้งหมดแล้วเขาก็จะติดดอกออกมาให้เราได้ชื่นชมติดยอดใหม่ช่อใหม่ออกมาให้เราได้ชื่นชมค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ สวยงามมากๆค่ะเพื่อนๆกำลังติดดอก ตูมออกมาเลยค่ะเพื่อนๆตัวนี้เป็นสีแดงนะคะ นี่ค่ะแดงตัวนี้สวยงามมากๆค่ะ ตรงกลางจะเป็นสีขาวนะคะทุกคนตรงกลางๆก็จะเป็นสีขาวนะคะสวยงามมากๆค่ะเป็นสายพันธุ์ดอกซ้อนนะคะเพื่อนๆเป็นสายพันธุ์ดอกซ้อนที่ยายนาวปลูกนะคะส่วนมากจะเป็นสายพันธุ์ดอกซ้อนนะคะทุกคนที่ยายนาวปลูกนะคะ ก็วางแผนไว้ มีโครงการไว้ว่าอนาคตข้างหน้ายายนาวก็จะทำเป็นสวนจำหน่ายนะคะ ตัดดอกตัดช่อแต่งกิ่งที่ยายนาวทำมาหลายๆคลิปหลายๆคลิปหลายๆ EP ที่ผ่านๆมายายนาวทำเป็นการเรียนรู้นะคะกับมือใหม่และ ท่านที่รักต้นไม้ยังปลูกไม่ถูกวิธียายนาวก็จะมีวิธีพาทำนะคะแนะแนวทางกับคนที่รักต้นไม้แต่ทีนี้ต้นไม้ปลูกแล้วรากจะเน่าใบจะไม่สวยดอกจะไม่ดกดอกจะไม่สดนะคะเพื่อนๆพอติดตูมออกมาก็จะโรยมันก็มีเทคนิคและวิธีปลูกวิธีดูแลนะคะเพื่อนๆใส่ปุ๋ยแบบไหนใส่ปุ๋ยบำรุงด้วยนะคะเพื่อนๆปุ๋ยสูตรดอกนะคะปุ๋ยสูตรใบ ช่วงนี้ช่วงหน้าแล้งยายนาวจะใช้มูลขี้วัวที่แห้งผ่านการหมักมาเป็นปีๆนะคะ เพื่อนๆไม่ใช่ว่ายายนาวจะเอาขี้วัวที่ เขามูลวัวที่เขา ใหม่ๆสดๆนะคะ มาใส่นะคะไม่ได้นะคะ มูลวัวที่เราจะเอามาเติมไม่ได้ยายนาวก็จะเอามาผสมนะคะ จะเอามากลบตรงนี่ค่ะ ปุ๋ยละลายช้านะคะ เพื่อนๆยายนาวก็จะเอามากลบปุ๋ยละลายช้าเขาจะเพิ่มการให้บำรุงใบไปด้วยในตัวนะคะยายนาวก็จะใส่ปุ๋ยสูตรละลายช้าสำหรับเร่งดอกไปด้วยนะคะ เพื่อนๆใส่ให้เขาติดดอกติดตูมออกมาอย่างดกๆนะคะ ให้เขาติดดอกออกมาอย่างสวยๆงามนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะสวยงามมากๆค่ะเพื่อนๆสีแดงตัวนี้สวยงามจริงๆแดงแฟนตาซีค่ะเพื่อนๆน่าจะเป็นแฟนตาซีเพราะว่า ในดอกของเขาเนี่ยเขาจะเป็นซ้อนๆแต่ทีนี้จะมีสีขาวนะคะ เป็นขาวด้านในด้วยนะคะ เพื่อนๆก็จะเป็นสายพันธุ์ดอกซ้อนเยอะนะคะเพื่อนๆช่วงนี้ยายมะนาวก็กำลังเพาะเมล็ดนะคะเพาะเมล็ดแล้วก็จะทำเป็นต้นเล็กนะคะ ต้นเล็กแล้วก็จะทำการตั้งแท่น การตั้งแท่นยายนาวก็เคยทำมีคลิปที่พาทำการตั้งแท่นนะคะ เพื่อนๆอยู่นะคะทุกคนเนาะสำหรับการปลูกกับการที่ตัดยอดทิ้งนะคะ เพื่อนๆการที่เราตัดยอดทิ้งนี่ค่ะ การที่เราตัดยอดทิ้งนะคะ เราตัดยอดทิ้งแล้วทีนี้เขาก็จะแตกตาออกมาให้เรานะคะ จากที่เขาเป็นยอดเดี่ยวๆโดดีเขาก็จะแตกตาออกมาให้เรา เราก็เติมปุ๋ยมูลวัวลงไปนะคะเผื่อให้เขาแตกยอดอย่างเยอะๆออกมาให้เรานะคะ กิ่งหนึ่งก็จะเป็น2กิ่งนะคะ ทุกคนก็จะได้เป็นทรงพุ่มที่สวยงามกับการดูแลกับการปลูกต้นชวนชม เทคนิคดีๆ วิธีง่ายๆ ไม่ได้ยุ่งยากนะคะนะคะ ดอกจะดกดอกจะเริ่มติดออกมาแล้วค่ะเพื่อนๆ ดอกจะเริ่มออกมาอย่างดกเลยนะคะ ทุกคนชวนชมสวนชวนชมของยายนาวนะคะ มีสวนไว้ชื่นชมเชยชมนะคะ เพื่อนๆ ช่วงนี้ยังไม่ได้จำหน่ายนะคะ ทุกคนยายนาวยังไม่ได้จำหน่าย เพราะว่ายายนาวปลูกเอาเป็นการเรียนรู้ไปก่อนนะคะ เป็นการเรียนรู้นะคะทำเกร็ดความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเอามาให้เพื่อนๆ ได้เอาไปปฏิบัติเอาไปใช้กับต้นไม้ของตัวเองค่ะ คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ฝากเพื่อนๆกดไลค์ฝากเพื่อนๆกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายนาวด้วยนะคะ ทุกคนคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ คลิปนี้ยายนาวไปแล้วค่ะบ๊ายบายขอให้เพื่อนๆมีความสุขทุกคนจ้า ขอบคุณมากๆค่ะ ที่ชมคลิปให้ยายนาวจ้า